เอ่อเรียนท่านประธานที่เคารพและท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวพูนสุข พูนสุขเจริญจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน เป็นตัวแทนของเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนมานำเสนอ ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมประชาชนนะคะ ดิฉันมีประเด็นใหญ่ๆ หก ประเด็นจะมานำเสนอต่อที่ประชุมแห่งนี้นะคะ ประเด็นแรกนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์และสถิติในคดีการเมืองนะคะ ดิฉันขอเริ่มต้นจากการวาดภาพให้เห็นก่อนนะคะว่ากลุ่มความขัดแย้งที่เรากำลังคุยเรื่องนิรโทษกรรมกันอยู่เนี่ยกินระยะเวลายาวนานถึง ยี่สิบ ปี แล้วก็มีกลุ่มบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากคดีความทางการเมืองเนี่ยสี่กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกจะเป็น ผู้ชุมนุมของพันธมิตรนะคะ เสร็จตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ แล้วก็มีการ ออกมาชุมนุมเรียกร้องขับไล่รัฐบาลจนเกิดรัฐประหารขึ้นในปีในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่เก้า นะคะ แล้วก็ยังมีความเคลื่อนไหวอีกเล็กน้อยหลังจากนั้นนะคะ กลุ่มนี้มีคนที่ถูกดำเนินคดีประมาณ สองร้อย คนค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ เป็นผู้ชุมนุมของเอ่อในตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ จนปี สองห้าห้าสาม ต่อมาก็เป็นนปชนะคะ แล้วก็จนเกิดการสลายการชุมนุมในปี สองห้าห้าสาม นะคะ แล้วก็มีมีเริ่มมีคดี หนึ่งหนึ่งสอง เล็กน้อยนะคะ ผู้ชุมนุมช่วงนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนนะคะ แต่ว่าข้อมูลของสปสเนี่ยจะระบุว่าประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะคะ จนกระทั่ง ปี สองห้าห้าเจ็ด ค่ะ กลุ่มที่สามนะคะ กลุ่มผู้ชุมนุมกปปสนะคะ ในปี สองห้าห้าเจ็ด จนต่อมาเกิดการรัฐประหาร สอง ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าเจ็ด นะคะ และมีการประกาศให้พลเรือนขึ้นศาลทหารนะคะ มีคดีความผิด ตามประกาศคำสั่งคสช.และความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงนะคะ รวมถึงคดี หนึ่งหนึ่งสอง ก็เป็นหนึ่งในประเภทคดีที่ขึ้นสู่การพิจารณาคดีของศาลทหารนะคะ รวมถึง ก่อนการทำประชามติเราก็ยังมีการดำเนินคดีกับผู้ที่ออกมารณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับประชามติร่างรัฐธรรมนูญ แล้วก็ รวมถึงกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะคะ กลุ่มคนอยากเลือกตั้งเนี่ย เรียกร้องการเลือกตั้งในปี หกหนึ่ง เพื่อการเลือกตั้ง หกสอง เชื่อไหมคะท่านประธานว่าปัจจุบันปี หกแปด แล้วยังมีกลุ่มคนอยากเลือกตั้งคดี ยู เอ็น หกสอง ยังถูกดำเนินคดีอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ กลุ่มนี้เนี่ย เอ่อเรียกง่ายๆว่าเป็นช่วงกปปสและยุคคสชเนี่ยมี คนที่ถูกดำเนินคดีประมาณ สองพัน ประมาณ สองร้อย บวก สองพันสี่ร้อย นะคะ แล้วก็อาจจะบวกมากกว่านั้นอีก ตัวเลขนี้คือตัวเลขขั้นต่ำนะคะ ท่านประธานคะ กลุ่มที่สี่คือกลุ่มที่ถูกดำเนินคดีตั้งปีตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมานะคะ ศูนย์ทนายความเราให้ความช่วยเหลือกับประชาชนนะคะ แล้วก็ มีผู้ที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองเนี่ยอย่างน้อยจนถึงวันนี้เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนะคะ ต้องบอกว่า คดีจำนวนมากเนี่ยเกิดช่วงเกิดในช่วงของสถานการณ์การปะประกาศพรกฉุกเฉิน นะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเป็นมองดูเฉพาะคดีพรกฉุกเฉินเนี่ยจะมีประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย แต่ว่า คดีที่มีมากเป็นจำนวนรองลงมาจากคดีพรกฉุกเฉินคือคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองประมวลกฎหมายอาญานะคะกลุ่มนี้มีคนที่ถูกดำเนินคดีประมาณสองร้อยแปดสิบเอ็ดคนนะคะจากทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ทั้งหมดนะคะเอ่อรวมๆเนี่ยจริงๆสี่ช่วงเวลาจริงๆแล้วไม่ถึงหมื่นนะคะอาจจะบวกไปได้อีกเล็กน้อยแต่ว่าถ้าไปดูตัวเลขสถิติของคณะกรรมาธิการศึกษาแนวทางการ ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเนี่ยซึ่งเป็นตัวเลขจากหน่วยงานอาจจะเป็นตัวเลขที่มากกว่านี้ก็ต้องบอกว่าตัวเลขจากหน่วยงานอาจจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่นะคะเพราะว่าไม่ได้ดูมูลเหตุจูงใจของการกระทำนะคะแล้วก็เนื่องจากช่วงระยะเวลายาวการไปดูฐานฐานเดียวแล้วกวาดในช่วงเวลา ยี่สิบ ปีก็อาจจะเป็นตัวเลขที่เกินจริงนะคะยกตัวอย่างเช่นเอ่อท่านส่ง จดหมายคณะกรรมาธิการส่งจดหมายไปถามนะคะแล้วก็มีระบุฐานความผิดแล้วก็ถามว่ามีสถิติเท่าใดบ้างแล้วหนึ่งในประเภทนั้นมีคดีจราจร คดีจราจรที่เกิดขึ้นในรอบ ยี่สิบ ปีไม่ใช่คดีทั้งหมดของคดีการเมืองนะคะอันนี้อันนี้เป็น ทำไมเหตุผลต่อมาว่าทำไมเราจะต้องดูตัวเลขให้ดีๆนะคะท่านประธานคะแต่ว่าไม่ว่าตัวเลขไหนจะสำคัญตัวเลขที่สำคัญที่สุดณวันนี้มีผู้ถูก จองจำอยู่ในเรือนจำจากคดีความทางการเมือง ห้าสิบเอ็ด คน เชื่อไหมคะท่านประธานถ้า ร่างนิรโทษกรรมประชาชนไม่ได้ไปต่อ คนส่วนใหญ่ที่อยู่ในเรือนจำจะอยู่ในเรือนจำต่อไป จะไม่ได้ออกจากเรือนจำนะคะมีเพียงกลุ่มคนที่ส่วนน้อยเท่านั้นนะคะที่จะได้รับประโยชน์ไปแต่คนที่ได้รับความทุกข์ทรมานต้องถูกขังอยู่ในเรือนจำในปัจจุบันจะไม่ได้ออกนะคะ ประเด็นที่สองค่ะดิฉันขอลงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมประชาชนนะคะประการแรกเราเสนอ ระยะเวลาในการนิรโทษกรรมตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน สี่เก้า จนถึงวันที่พระราชบัญญัติบังคับใช้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะเราเห็นค่ะว่ามีการชุมนุมก่อนหน้านั้นตั้งแต่ปี สองห้าสี่แปด นะคะซึ่งถ้าจะมีการแก้ไขในเชิงของระยะว่าระยะเวลาเนี่ยคิดว่าประชาชนก็ไม่ได้มีปัญหาในการที่จะแก้ไขเพื่อให้ครอบคลุมทุกคนเพราะว่า เราคิดว่าการออกพระราชออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมครั้งนี้เป็นการ เริ่มต้นแก้ไขความขัดแย้งเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือการรวมทุกกลุ่มทุกฝ่ายเข้ามาทุกปัญหาเข้ามานะคะแล้วแก้ไขไปด้วยด้วยกันนะคะ ประเด็นที่สองในเรื่องของร่างนิรโทษกรรมนะคะบุคคลที่ควรได้รับนิรโทษกรรมเราเสนอว่าควรจะต้องเป็นประชาชนค่ะและเรายกเว้น เจ้าหน้าที่รัฐนะคะที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การชุมนุมการประท้วงตลอดจนการสลายการชุมนุมนะคะไม่ว่าจะกระทำในขั้นตอนใดๆแล้วก็หากว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่นั้นกระทำเกินกว่าเหตุนะคะหรือว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่นั้นเนี่ย เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสามนะคะหนึ่งหนึ่งสามประมวลกฎหมายอาญาก็คือการล้มล้างการปกครองนั่นเองนะคะหรือกรณีที่การทำรัฐประหารนะคะ ดิฉันขออธิบายนิดนึงเดี๋ยวท่านเจ้าหน้าที่รัฐจะโกรธเกรี้ยวนะคะว่าทำไมร่างของประชาชนไม่รวมเจ้าหน้าที่รัฐล่ะ ที่เรายกเว้นเรายกเว้นแบบมีเงื่อนไขว่าถ้าเป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการเกินกว่าเหตุนะคะถ้าท่านเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามคำสั่งปฏิบัติ การไปตามเหตุตามเหตุผลสมควรนะคะใช้กำลังอย่าง ได้สัดส่วนในการกระทำที่ท่านต้องการจะป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นแล้วเนี่ยท่านย่อมได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราต้องการ ให้เจ้าหน้าที่รัฐที่ปฏิบัติเกินกว่าเหตุได้รับก็คือเขายังสามารถถูกตรวจสอบได้ต่อไปนะคะไม่เราไม่ต้องการ ให้เกิดการยกเว้นความรับผิดหรือว่าเกิดการกระทำที่ลอยนวลนะคะรวมถึงการกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสามที่เป็น เจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นคนกระทำนะคะเพราะว่าถ้าเป็นประชาชนเนี่ยเราก็ยังมองว่าถึงแม้ว่าจะเป็นประชาชนเราก็ควรจะได้รับการนิรโทษกรรมเหมือนกันเพราะว่า ประชาชนเนี่ยไม่ได้มีความสามารถหรือไม่ได้มีกำลังที่จะไปล้มล้างการรัฐประหารหรือล้มล้างการปกครองใดๆได้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเราไม่รวมคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสามของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยแต่ในความจริงก็คือว่า เจ้าหน้าที่รัฐได้รับการนิรโทษกรรมไปหมดแล้วนะคะตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวฉบับถาวรนะคะการ เอ่อการรัฐประหารทั้งสองครั้งนะคะปีสี่เก้ากับปีสองห้าห้าเจ็ดเนี่ย บุคคลที่ได้รับนิรโทษกรรมมาตลอดในระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาก็คือเจ้าหน้าที่รัฐนะคะไม่เคยมีประชาชนคนไหนที่ได้รับการนิรโทษกรรมนะคะประชาชนเป็นฝ่ายที่ต้องเจ็บปวดประชาชนเป็นฝ่ายที่จะต้อง บาดเจ็บประชาชนเป็นฝ่ายที่จะต้องถูกจองจำอยู่ตลอดมานะคะ ประเด็นที่สามของตัวร่างกฎหมายค่ะ ในส่วนของการกระทำที่ได้รับการนิรโทษกรรม เนื่องจากว่าการนิรโทษกรรมครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะเราเราประเทศไทยเนี่ยเคยมีกฎหมาย นิรโทษกรรมออกมาแล้ว ยี่สิบสาม ฉบับนะคะแต่ว่าไม่มีครั้งไหนเลยที่มีการนิรโทษกรรมคดีที่มีความยาวถึง ยี่สิบ ปีนะคะส่วนใหญ่ก็คือเป็นการนิรโทษกรรมเฉพาะเหตุการณ์เฉพาะวันที่ไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การกระทำการนิรโทษกรรมครั้งนี้เราจึงเสนอสอง สองประเภทกลุ่ม ของการกระทำด้วยกันนะคะกลุ่มแรกเราเห็นว่าเป็นคดีการเมืองโดยแท้เลยแล้วก็ ควรจะได้รับนิรโทษกรรมในทันทีนะคะเพราะว่าเขาได้รับเอฟเฟกต์แล้วก็จริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหาที่จะต้องมาพิจารณาอีกว่านี่คือคดี การเมืองหรือไม่ใช่คดีการเมืองนะคะมีห้าประเภทคดีด้วยกันที่เราเสนอว่าควรจะได้รับการนิรโทษกรรมทันทีนะคะ ก็คือหนึ่งคดีความผิดเกี่ยวกับประกาศคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะสองคือคดีของพลเรือนที่ถูกดำเนินคดีในศาลทหารตามประกาศคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะสามคือคดีฐานความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองประมวลกฎหมายอาญานะคะดิฉันขออธิบายนิดนึงพอพูดถึงคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะ ปัญหาของคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ผ่านมานะคะในการบังคับใช้มีทั้งปัญหาในการที่ไม่ได้รับสิทธิในการประกันตัวนะคะเวลาต่อสู้คดีในศาลศาลก็บ่ายเบี่ยงไม่เรียกพยานนะคะหรือแม้กระทั่งตัดพยานนะคะปัจจุบันมี หลักการพิจารณาคดีโดยเปิดเผยศาล ไม่ได้สั่งพิจารณาโดยลับเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่าศาลสั่งว่า ห้าม นำข้อมูลไปรายงานศาลสั่ง ให้ไปฟังคำพิพากษาในห้องเวรชีที่ไม่มีคนเข้าได้ศาลใช้ช่องว่างทางกฎหมายเพื่อจะทำให้ผลสุดท้ายเป็นการพิจารณาลับอยู่ดีนะคะนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นและเรายังเผชิญอยู่ในทุกวันนี้นะคะ ท่านประธานคะคดีหนึ่งหนึ่งสอง มีคนที่ถูกขังอยู่ในเรือนจำสามสิบสองคนจากห้าสิบเอ็ดคนค่ะ สมมุติว่าที่ประชุมเห็นนี้เห็นว่าทุกคดีไม่มีปัญหาเลยสามารถนิรโทษกรรมได้หมดมีเพียงคดีเดียวเท่านั้นที่ไม่สมควรได้รับการนิรโทษกรรม ทุกวันนี้ห้าสิบเอ็ดคนอยู่ในเรือนจำนะคะสามสิบสองคนคือส่วนใหญ่ของห้าสิบเอ็ดคนด้วยซ้ำนะคะแปลว่าอะไรแปลว่าท่านนิรโทษกรรมไป หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่ในเรือนจำนะคะท่านกำลังนิรโทษกรรมให้กับคนส่วนน้อยนะคะ คดีประเภทที่สี่นะคะที่เราเสนอให้มีการนิรโทษกรรมเลยก็คือคดีความผิดพระราชกำหนด ตามพรกฉุกเฉินนะคะปีสองห้าสี่แปดนะคะแล้วก็ คดีประเภทที่ห้าเป็นคดีการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญสองห้าห้าเก้านะคะและ หกก็คือคดีที่มีความผิดเกี่ยวโยงกับข้อหนึ่งถึงห้าที่กล่าวมานะคะ อันนี้คือกลุ่มแรกที่เราเห็นว่า เป็นคดีการเมืองแล้วก็ควรจะได้รับการนิรโทษกรรมทันทีนะคะกลุ่มที่สองค่ะเราเสนอว่า ไม่ต้องมีฐานความผิดล็อกนะคะเราเสนอว่ามีคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาว่าคดีไหนเป็นคดีการเมืองหรือคดีไหนไม่ใช่คดีการเมือง ท่านประธานค่ะถ้าดูจากฐานความผิดอย่างเดียวดิฉันว่าเกรงว่า เราจะเป็นการจำกัดและมันอาจจะทำให้คดีบางประเภทเนี่ยตกหล่นไปดิฉันขออนุญาตยกตัวอย่างเทียบเคียงนะคะ ถ้าพิจารณาเฉพาะฐานความผิดของเทียบกับร่างของเอ่อท่านวิชัยสุขสวัสดิ์เนี่ยมีฐานความผิดรวมกัน ยี่สิบ ฐานด้วยกัน แต่ถ้าสมมติดูคดีความของศูนย์ทนายความนะคะ คดีความตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด จนถึงปัจจุบัน มีฐานความผิดทั้งหมดเนี่ย สามสิบสี่ ฐานความผิด แน่นอนค่ะ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ คดี หนึ่งหนึ่งสอง จะไม่ถูกรวมไปแล้ว แต่ยังมีคดีอีกหลายฐานความผิดที่จะไม่ถูกรวมเข้าไปนะคะ ดิฉันอยากชี้ให้เห็นประเด็นนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงเสนอว่าไม่ต้องมีฐานความผิดล็อกสำหรับกลุ่มประเภทคดีที่สอง แต่ให้มีคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาค่ะ คณะกรรมการขึ้นมา คณะกรรมการที่จะพิจารณาขึ้นมาเนี่ย จะพิจารณาอะไรก็พิจารณาว่าคดีนั้นเกิดจากขึ้นจากการชุมนุมทางการเมือง หรือว่าคดีที่เกิดจากการแสดงออกทางการเมืองหรือเปล่า หรือเป็นคดีที่มีมูลเหตุจูงใจหรือเกี่ยวเนื่องกับความขัดแย้งทางการเมืองนะคะ หรือว่าเป็นการแสดงออกที่ สืบเนื่องจากการชุมนุมทางการเมืองนะคะ คนที่ ประเด็นต่อมาก็คือคนที่จะมาพิจารณาก็คือคณะกรรมการนิรโทษกรรม ซึ่ง ทางประชาชนเนี่ยเสนอเป็นสอง องค์ประกอบหลักด้วยกันก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและ ประชาชนผู้ที่ถูกดำเนินคดีนะคะ เราไม่ได้เสนอศาลเราไม่ได้เสนออัยการเข้ามาเป็นองค์ประกอบ คนที่จะพิจารณาว่า คดีอะไรควรจะเป็นคดีอะไรคือเกิดจากการชุมนุมทางการเมือง คนที่จะพิจารณาได้ดีที่สุดดิฉันคิดว่าเป็นท่านสมาชิกทั้งหลายที่นั่งอยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ เราไม่ได้มีศาลมีอัยการเข้ามาเพราะว่าหน้าที่ของคณะกรรมการไม่ใช่การพิจารณาว่าคดีไหนถูกคดีไหนผิด แต่เป็นการพิจารณาว่าคดีไหนคือคดีการเมืองคดีไหนไม่ใช่คดีการเมือง ถ้าท่านกังวลว่าฐานความผิดหนึ่ง สอง สาม สี่มันควรจะไม่รวมหรือคดีหนึ่ง หนึ่ง สองมันควรจะไม่รวมนั่นให้เป็นการตัดสินใจอ๋อขออภัยค่ะคือคดีหนึ่งหนึ่งสองรวมอยู่แล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วต่อให้เราไม่มีฐานความผิดล็อกในกลุ่มที่สองนี่ ก็ตามเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นการตัดสินใจของท่านสมาชิกเป็นส่วนใหญ่อยู่ดีนะคะเพราะตัวคณะกรรมการเราเสนอว่าองค์ประกอบส่วนใหญ่เนี่ยสิบสี่คนเนี่ยมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ นอกจากนั้นค่ะเราเสนอว่า อำนาจของคณะกรรมการเนี่ยนอกจากการนิรโทษกรรม ดูว่าคดีไหนเป็นการเมืองแล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้องดูรายคดีก็ได้เพราะว่าบางเหตุการณ์ก็สามารถระบุเป็นเหตุการณ์ไปได้เลยนะคะท่านก็มีอำนาจดูเป็นรายเหตุการณ์ดูเป็นรายบุคคลหรือว่ารายคดีได้ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้คณะกรรมการเนี่ยสามารถทำงานได้ไวขึ้นนะคะ ท่านประธานคะประเด็นที่สามค่ะดิฉันขอชี้แจงเกี่ยวกับความเข้าใจผิดเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองประมวลกฎหมายอาญานะคะ คดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะเป็นคดีอาญาค่ะและก็เป็นคดีการเมืองนะคะ คดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นคดีอาญาเช่นเดียวกับทุกๆฐานความผิดที่เรากำลังจะนิรโทษกรรมขณะนี้นะคะข้อโต้แย้งที่บอกว่าคดีหนึ่งหนึ่งสองเป็นคดีอาญาไม่ใช่คดีการเมือง ถ้าเราใช้ตรรกะนี้แปลว่าไม่มีคดีไหนควรจะได้รับการนิรโทษกรรมเลยนะคะเพราะว่าทุกคดีที่เรากำลังจะนิรโทษกรรมขณะนี้คือคดีอาญาค่ะ ท่านประธานคะคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองมีหลักฐานว่าเป็นคดีการเมืองนะคะดูได้จากอะไรดูได้จากการที่คณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะยึดอำนาจเมื่อปีสองห้าห้าเจ็ดและประกาศให้คดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นหนึ่งในประเภทคดีที่ต้องขึ้นศาลทหาร ถ้า ฝั่งการเมืองหรือคนที่ยึดอำนาจรัฐประหารไม่ต้องการควบคุมคดีหนึ่งหนึ่งสองเป็นคดีอาญาทั่วไปทำไมจะต้องพิจารณาคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองในศาลทหารคะ ท่านประธานคะไม่ใช่หลักฐานชิ้นเดียวค่ะแต่แถลงการนายกรัฐมนตรีฉบับลงวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะคะยังประกาศว่าจะบังคับใช้กฎหมายทุกบททุกมาตรากับผู้ชุมนุมนะคะทั้งๆที่ความจริงทุกบททุกมาตราก็ใช้อยู่แล้วที่ไม่ใช้อยู่ มาตราเดียวในขณะนั้นในวันที่สิบเก้ากันยาสิบเก้าพฤศจิกาสองห้าหกสามนะคะก็คือมาตราหนึ่งหนึ่งสองค่ะ ท่านประธานคะคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นคดีความมั่นคงค่ะ เช่นเดียวกับมาตราหนึ่งหนึ่งหกนะคะเช่นเดียวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสามล้มล้างการปกครองซึ่งมีอยู่ในทุกๆร่างเหมือนกันในสี่ฉบับนะคะเพราะฉะนั้นข้อกล่าวอ้างว่า คดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นคดีความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงและไม่สามารถนิรโทษกรรมได้ก็ไม่เป็นจริงเช่นเดียวกันนะคะ สุดท้ายที่เกี่ยวกับคดีหนึ่งหนึ่งสองนะคะ คดีหนึ่งหนึ่งสองมีโทษรุนแรง ใช่ค่ะคดีหนึ่งหนึ่งสองมีโทษสามถึงสิบห้าปีแต่ คดีมาตราหนึ่งหนึ่งสามมีโทษประหารชีวิต ถ้าเราสามารถนิรโทษกรรมคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสามได้ดิฉันไม่เข้าใจค่ะว่าทำไมเราจะไม่สามารถนิรโทษกรรมคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่มีโทษสูงสุดสิบห้าปีได้นะคะ ประเด็นที่สี่ค่ะ ที่ดิฉันขอนำเสนอนะคะมีหกประเด็นนะคะตอนนี้เราถึงประเด็นที่สี่แล้ว ประเด็นที่สี่ มาตราหนึ่งหนึ่งสองในทางสากลนะคะท่านประธานในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้นะคะ มาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นประเด็นที่อ่อนไหวนะคะในสังคมไทยมาตราหนึ่งหนึ่งสองคือประเด็นที่อ่อนไหวนะคะจนกระทั่ง แค่รับ มตินะคะจากรายงานของคณะกรรมาธิการนะคะท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายท่านก็ไม่กล้ารับข้อสังเกตจากตัวรายงานของคณะกรรมาธิการศึกษาแนวทางในการตรานิรโทษกรรมนะคะ แต่ว่าในทางสากลนะคะไม่ว่าเราจะไปคุยกับ สหประชาชาตินะคะไม่ว่าเราจะไปคุยกับ รัฐสภายุโรปไม่ว่าเราจะคุยกับสหรัฐอเมริกานะคะจริงๆคณะกรรมการกลไกสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติหลายกลไกนะคะมีความเห็นมาหลายครั้งแล้วข้อสรุปเดียวกันค่ะว่าการควบคุมตัวตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นการควบคุมตัวไม่ชอบนะคะเป็น arbitrary detention นะคะขัดต่อข้อเก้าของกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง ท่านประธานค่ะข้อสังเกตล่าสุดอาจารย์พอลถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองปัจจุบันอาจารย์พอล คดีสั่งไม่ฟ้องไปแล้วนะคะแล้วก็อาจารย์พอลก็ได้ออกนอกประเทศไทยไปแล้ว ท่านประธานเชื่อไหมคะคดีตั้งแต่ปีหกสามเป็นต้นมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อัยการสั่งฟ้องค่ะ เราประชาชนคนไทยถูกเลือกปฏิบัติมาตลอดนะคะเราไม่ได้รับแม้กระทั่งความเป็นธรรมโดยปกติที่มันควรจะเกิดขึ้นนะคะ ท่านประธานคะร่างกฎหมายฉบับนี้ที่รวมคดีหนึ่งหนึ่งสองอาจจะมีหลายท่านไม่เห็นด้วยนะคะแต่ถ้าพูดถึงจุดยืนในทางสิทธิมนุษยชนแล้วคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองควรจะเป็นคดีประเภทแรกด้วยซ้ำที่ได้รับการนิรโทษกรรมเพราะว่าไม่ควรจะเป็นความผิดเลยนะคะ ประเด็นที่ห้าค่ะสั้นอีกสั้นๆนะคะ ประเด็นที่ห้า
ก็
ท่านประธานคะ
ช่วยกระชับหน่อยนะเพราะว่าเราเราเสนอหลัก
ค่ะ เหลืออีกสองประเด็นค่ะเพียงสองประเด็นค่ะ
เสนอหลักการและเหตุผลนะก็คือไม่ต้องมาพูดรายละเอียดมากนะครับนี่เราก็เปิดโอกาสให้ภาคประชาชนพูดเยอะแล้วนะครับเวลาเยอะมากนะครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
กระชับนะกระชับ
อีกสองประเด็นค่ะขอบคุณค่ะเอ่อ ประเด็นที่ห้านะคะ ร่างทั้งสี่ร่างนะคะร่างอยู่บนพื้นฐานของการพิจารณาว่าการกระทำอะไรหรือฐานความผิดอะไรนะคะแม้กระทั่งร่างของพรรคประชาชนก็ละเลยส่วนนี้ไปนะคะดิฉันยอมรับว่าเราไม่มีเกณฑ์นี้แต่ว่า ท่านสมาชิก ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านคะเป็นไปได้ไหมคะไม่ว่าท่านจะรับหลักการใดหรือไม่รับหลักการของร่างฉบับใดแต่ท่านสามารถเพิ่มเกณฑ์ อายุของผู้ที่ได้รับนิรโทษกรรมได้ไหมคะดิฉันเสนอว่า ผู้ ที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรควรจะต้องได้รับการนิรโทษกรรมไปด้วยนะคะตั้งแต่ปีหกสามเป็นต้นมามีเยาวชนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีถูกดำเนินคดีกว่าสองร้อยแปดสิบหกรายนะคะนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เยาวชนเนี่ยถูกดำเนินคดีมากขนาดนี้นะคะถ้าเราสามารถนิรโทษกรรมผู้ใหญ่ที่ปิดสนามบินนะคะผู้ใหญ่ที่ล้อมทำเนียบและ รัฐไม่สามารถปฏิบัติการได้อยู่ช่วงหนึ่งได้ ทำไมเราจะไม่สามารถนิรโทษกรรมเยาวชนที่ไม่ต้องพิจารณาว่าเขาผิดข้อหาอะไรแต่เขาอายุต่ำกว่าสิบแปดปีให้เขาได้มีโอกาสครั้งที่สองได้หรือเปล่าคะ ประเด็นสุดท้ายค่ะท่านประธาน แม้ว่าดิฉันจะกล่าวตัวเลขต่างๆมามากมายนะคะแต่อย่างที่บอกว่าตัวเลขมันไม่ได้สำคัญเลย ดิฉันอยากให้ท่านรับรู้ว่าคนที่ถูกดำเนินคดีคนที่อยู่ในเรือนจำจริงๆไม่ใช่แกนนำแต่ว่าเป็นคนธรรมดาเป็นคนทั่วไปนะคะเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยที่ท่านเองไม่รู้จักเขาและท่านก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาโพสอะไรเขาพูดว่า ข้อความอะไรนะคะ พวกเขาไม่ใช่ขบวนการที่มีความมุ่งหมายล้มล้างการปกครองนะคะแต่เขามีเลือดมีเนื้อมีชีวิตมีคนรักนะคะคุณอุดมนะคะแรงงานจากปาจีนที่ถูกดำเนินคดีไกลถึงนราธิวาสนะคะ แม้กระทั่งการที่ญาติจะไปเยี่ยมนะคะก็มีปัญหาทั้งค่าใช้จ่ายทั้งระยะเวลาในการเดินทางนะคะคุณกัลยานะคะก่อนฟังพิพากษาเธอเพิ่งสอบได้ ในหน่วยงานราชการแห่งหนึ่งแล้วก็กำลังจะเริ่มต้นชีวิตนะคะแต่สุดท้ายเธอก็ถูกดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองและอยู่ในเรือนจำนราธิวาสเช่นเดียวกันนะคะ คุณธนพรแม่ลูกอ่อนสาวโรงงานที่มีความเจ็บปวดก็คือลูกตัวเองซึ่งเพิ่งคลอดออกมาไม่สามารถจดจำใบหน้าเธอได้นะคะคุณก้องนักศึกษานิติศาสตร์ที่ตอนนี้จริงๆใกล้จะจบแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สามารถสอบจบการศึกษาได้นะคะจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง คุณบูมที่มีลูกเล็กและมีภรรยาที่ป่วยเป็นมะเร็งในระยะที่สี่นะคะการคุมขังคุณบูมอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่ ที่ทำให้เขาขาดกับสายสัมพันธ์ในครอบครัวในอนาคตระยะยาวเลยนะคะ สุดท้ายค่ะลูกชายของอานนท์ พูดคำว่าศาลได้ก่อน คำว่าโรงเรียนด้วยซ้ำ ท่านประธานคะนี่คือสิ่งที่สิ่งผิดปกติที่มันเกิดขึ้นในนามกระบวนการยุติธรรมการจำคุก พวกเราไม่ใช่การจำกัดแค่เสรีภาพนะคะแต่การจำคุกมันคือการตัดโอกาสทางการศึกษา ตัดอาชีพการงานตัดสายสัมพันธ์ความเป็นอยู่ของครอบครัวและอนาคตของพวกเขาในระยะยาว
ครับกระชับหน่อยกระชับนะครับ
สุดท้ายค่ะท่านประธานเราต่างเจ็บปวดกับความขัดแย้งตลอดระยะเวลา
ทำนานแล้วครับ
ยี่สิบ ปีนะคะ เราถูกใช้กฎหมายอย่างเลือกปฏิบัตินะคะคดีความต่างๆถูกใช้เป็นเครื่องมือกำจัดอีกฝั่งหนึ่งตลอดเวลา แต่นี่จะเป็นครั้งแรกที่ฝ่ายนิติบัญญัติสามารถ เริ่มต้นคลี่คลายความขัดแย้งและเยียวยาความเจ็บปวด ได้บางส่วน การตัดสินใจของท่านสมาชิกในวันนี้นะคะอยู่บนทางแยกที่ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะเป็นจุดเริ่มต้นคลี่คลายความขัดแย้งหรือจะตอกย้ำขั้วหรือฝ่ายทางการเมืองให้สังคมเกิดรอยแยกมากกว่าเดิม ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับนี้ไม่ได้เรียกร้องการเปลี่ยนแปลงใดๆไม่ใช่การแก้ไขกฎหมายนะคะเป็นเพียงแต่การขอให้คืนชีวิตคืนความปกติให้พวกเขานะคะคืนแม่ให้ลูกคืนสามีให้ภรรยาคืนลูกให้พ่อ โอกาสในการคลี่คลายความขัดแย้งและคืนความผิดปกคืนความปกติให้ประชาชนนะคะอยู่ในมือของท่านผู้แทนราษฎรแล้วค่ะขอบคุณค่ะ